อยากรู้ว่าร่างกายของเราด้านในปกติดีหรือเปล่าเพียงแค่ใส่ smart watch ตัวนี้ติดข้อมือไว้ก็สามารถบอกได้แล้วกับ smart watch ของ Goojodoq รุ่น FB ศูนย์ สี่ ห้า เป็น smart watch ที่อยู่ในราคาแค่หลักร้อยแล้วก็ให้ฟังก์ชันการใช้งานที่จัดเต็มมากๆ ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันการวัดอัตราการเต้นของหัวใจ วัดออกซิเจน และก็ความดันในโลหิต มีฟังก์ชันวัดความเครียดในร่างกาย และยังติดตามรอบเดินของคุณผู้หญิงได้อีกด้วย หรือถ้าใครได้เป็นคนนอนหลับไม่สนิทตัว smart watch สามารถบอกได้เลยว่าเราหลับลึกหรือว่าหลับตื้นกี่ชั่วโมง และรุ่นนี้เขายังมีโหมดกีฬาให้ถึง หนึ่งร้อย โหมด ตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบออกกำลังกายมากๆเลยครับ และหน้าจอของ smart watch เขาเป็นแบบ HD ขนาด สองจุดศูนย์หนึ่ง นิ้ว เราสามารถ custom หรือว่าเปลี่ยนวอลเปเปอร์ตรงนี้ได้ตามใจชอบ ตัว smart watch แบตเตอรี่ของเขาอยู่ได้นานถึง หนึ่ง สัปดาห์ และที่สำคัญยังกันน้ำได้ถึงระดับ ไอ พี หกแปด สามารถใส่โดนน้ำได้เลยครับ หลังการเชื่อมต่อกับมือถือเสร็จแล้วเราสามารถดูการแจ้งเตือนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook TikTok ผ่านตัว smart watch ตรงนี้ได้เลย และตัว smart watch ยังมีฟังก์ชันอีกเยอะมากๆที่อธิบายไม่หมด และยังเป็นฟังก์ชันที่สามารถใช้งานได้จริง ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันการใช้คำสั่งเสียง การดูภูมิอากาศ การฟังเพลงเล่นเกม หรือว่าการใช้นาฬิกาปลุก ถือว่าเป็น smart watch ที่อยู่ในงบราคาแค่หลักร้อย แล้วก็ให้ฟังก์ชันการใช้งานที่จัดเต็มมากๆ ถ้าใครที่สนใจอยากได้ smart watch ตัวนี้เอาไว้ใช้งานสักตัวหนึ่งพิกัดอยู่ตรงตะกร้าสีเหลืองมุมซ้ายมือตรงนี้ ชอบเป็น smart watch สีไหนกดเลือกได้เลยครับ